ข้าวอันนี้แม่นข้าวสิเกิดไวก็เกิดคือเก่าเนาะ นี่แหม เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังเกาะ ข้าวดีดนี่แหม เนาะ แม่นข้าวสิมาไวก็ลาวก็เกิดมาคือเก่า พี่น้องค่ะ ข้าว 3 เดือน ลาวก็ 3 เดือน พัฒนาการได้ไวคือกัน <laughs> ข้าวนาปีก็เกิดส่ำนาปี นาปังลาวก็เกิดส่ำนาปัง เอ้า ลาวคือมาเก่งแท้เนาะค่ะ โอ้ย พ่อเอ้ย คุณพ่อขา คือเขาว่าจั่งเนาะค่ะ เบิ่งวิวทิวทัศน์เบิ่งโดรนค่ะเพื่อนๆ ทิวทัศน์เบิ่งโดรน ในยามฟ้าหม่น เห็นบ่คะ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆบางๆ เพิ่นขึ้นหมดแล้ว ข้าวพี่ก็ยังไม่ได้ลงน้ำ ยังไม่ได้ไปไหนเลย สูบน้ำเด็กน้อยเขาก็มาตีให้ เป็ดไร่ทุ่ง ทุ่งนาแดนนี้ ข้าวถอกล่ะ มีแต่สิถ่าเกี่ยวค่ะ เฮ็ดแต่หัวปี แต่เมษา เมษา พฤษภา มิถุนา ปลายเดือนมิถุนาได้เกี่ยวค่ะ แต่ว่านกหลายหลาย เหลือแต่ก่างก็มี <laughs> เป็นตาหน่ายคักค่ะ อันนั้นเหลือแต่ก่างที่ทางในน่ะ สิเป็นทรงใดดอกค่ะ เนาะ เบิ่งค่ะ ข้าวงาม โอเคจ้า พี่จะขึ้นบ้านแล้วเนาะ ทางขึ้นบ้านเหล่าใหญ่ค่ะเนาะ อันนี้ทางไปบ้านเหล่าใหญ่นะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ชมบรรยากาศนำกันค่ะ สวัสดีจ้า